สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay ครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังกันครับ วันนี้เก็บข่าวมาจาก Rappler นะฮะ ก็เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับแฟชั่นนั่นเองนะครับ มาดูว่าเขาวิเคราะห์อะไรกันนะฮะวันนี้ ซึ่งรับรองว่าสิ่งที่จะพูดต่อไปนะครับ มีความเกี่ยวข้องกับลิซ่าของพวกเราแน่นอนฮะ เขาก็มีการมาพูดแล้วก็วิเคราะห์นะฮะว่าทำไมพวกแบรนด์แฟชั่นหรูหราเนี่ยถึงได้เอียงมาทางตะวันออกนะฮะ เกี่ยวกับการจ้างพรีเซนเตอร์ จ้างทูต จ้าง brand am อะไรแบบนี้ ทำไมมันถึงไม่เอียงไปทางตะวันตกครับ ซึ่งก็มีการพูดถึงศิลปินเคป๊อปด้วยดาราเกาหลีด้วยนะฮะ เขาบอกว่าเห็นได้ชัดเลยว่ากระแสน้ำเนี่ยมันเคลื่อนตัวไปทางด้านตะวันออกนะฮะ เพื่อที่จะให้เป็นผู้นำด้านแฟชั่น ซึ่งเขาก็เกริ่นมานะครับว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยแบรนด์ที่เป็นเขาเรียกว่า high brand ต่างๆนานาที่จำนวนเยอะแยะมากมายเนี่ยเติบโตนะฮะแล้วก็เริ่มที่จะแต่งตั้งนะฮะคนเอเชียนะฮะไอดอลเคป๊อปหรือว่านักแสดงชาวไทยให้เป็นทูตของพวกเขานะฮะหรือว่าเป็น brand am นั่นเองครับ ซึ่งเหตุผลหลักๆนะครับที่เขาเลือกที่จะใช้ศิลปิน K-POP นะฮะขึ้นมาทำหน้าที่เป็นทูตหรือว่าเป็น brand am ของเขาเนี่ยเท่าที่เขาวิเคราะห์มาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นผลมาจากความทุ่มเทอันยิ่งใหญ่ครับของแฟนดอม K-POP นั้นๆนั่นเองนะฮะที่มีต่อกลุ่มที่เขารักนั่นเอง สมมุติเราเป็นแฟนคลับของลิซ่าใช่ไหมเราก็ทุ่มเทนะฮะซื้อข้าวของที่เกี่ยวกับน้องเท่าที่จะซื้อได้อะไรแบบนี้นะเขาก็เลยคิดว่าก็ต้องมีแฟนคลับกลุ่มที่มีกระตังเยอะแยะมากมายแบบนี้เนี่ยพร้อมจะเข้ามา support แล้วก็จะเข้ามาซื้อข้าวของเขาด้วยเช่นกันเมื่อเขาใช้ศิลปินหรือว่าดาราดังเหล่านี้เนี่ยมาเป็นทูตของเขานะฮะและเขาบอกครับผมเหตุผลที่ต้องมุ่งเป้าไปที่เกาหลีใต้เนี่ยเพราะว่าเกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศที่มีผู้ใช้จ่ายเงินไปกับการซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยจำนวนมากเลยนะครับเขาบอกว่าตามข้อมูลจากธนาคารเพื่อการลงทุน Morgan Stanley เนี่ยเขาบอกว่าการใช้จ่ายของประเทศเกาหลีเนี่ยเพิ่มขึ้น 24% ในปี 2565 นะฮะนับเป็นเงิน 16.8 พันล้านดอลลาร์เลยทีเดียวครับซึ่งแน่นอนครับว่าการที่เขาคาดหวังเนี่ยการมีส่วนร่วมที่แบบว่าเป็นไปได้ที่สุดนะฮะเพราะว่าบางคนที่เป็นแฟนคลับศิลปินอาจจะมีเงินไม่มากพอใช่ไหมแต่สิ่งที่เขาคาดหวังนะครับมากกว่าการที่จะให้คนไปซื้อของของเขาเนี่ยก็คือทำให้แบรนด์ของเขาเนี่ยเป็นที่โด่งดังแล้วก็เป็นที่รู้จักนะฮะโดยการใช้ทูตของเขาหรือว่า brand am ของเขาเนี่ยเข้ามาทำกิจกรรมหรือว่าออกมาไลฟ์สดบ้างเข้ามาทำกิจกรรมออนไลน์บ้างออกมาโพสต์บ้างนะฮะก็คือใช้เครื่องมือโซเชียลมีเดียเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าเน้นให้ปรากฏตัวทางด้านออนไลน์บ่อยๆนะฮะเพราะว่าผู้คนเนี่ยสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมได้โดยที่ไม่เสียกระตังนั่นเองนะฮะก็ยกตัวอย่างง่ายๆแบบเห็นภาพเลยแล้วกันนะฮะอย่างลิซ่าของพวกเราเนาะเวลาที่น้องขยับ IG นะฮะเกี่ยวกับแบรนด์หรูต่างๆไม่ว่าจะเป็น Celine Bulgari อย่างนี้เนี่ยมันก็มีผลกระทบทั้งนั้นนะฮะทุกครั้งที่น้องโพสต์ลงไปเนี่ยก็คือการทำงานของน้องนะครับไม่ใช่แค่การโพสต์เก๋ๆเล่นๆเนาะซึ่งต้องบอกเลยว่าโพสต์ของน้องเนี่ยมันมีมูลค่าเป็นเงินเป็นทองนะฮะแล้วก็ มีผลต่อการขับเคลื่อนของแบรนด์ต่างๆที่น้องร่วมงานอยู่ด้วยครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องลิซ่ากันดีกว่าครับ เพราะว่าในคอลัมน์นี้มีการพูดถึงลิซ่านะฮะเขาบอกว่าผลพวงที่แบบเป็นผลพวงขนาดใหญ่เลยนะฮะที่ทางด้านแบรนด์หรูต่างๆนานาเนี่ยเริ่มหันมาสนใจนะฮะที่จะจ้างงานคนไทยมากขึ้นให้ไปเป็น brand am หรือว่าให้ไปเป็นทูตหรือไปร่วมงานด้วยเนี่ยเขาบอกว่านี่คือ Impact และอิทธิพลของ Lisa Blackpink นั่นเองนะฮะที่มีผลต่อวงการแฟชั่นแล้วก็ความงามนั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอนว่าหลายๆแบรนด์เนี่ยถ้าอันนี้แอดวิเคราะห์เองนะฮะก็คือเขาเห็นแล้วว่าโอ้โหการร่วมงานกับลิซ่านี่มันทำเงินได้มหาศาลจริงๆนะฮะก็ต้องบอกว่าลิซ่าเนี่ยไม่เพียงแต่ทำเงินได้มากมายนะแต่ก็มีผลจากน้องจริงๆนะฮะเกี่ยวกับเชื้อชาติเนาะแน่นอนว่าน้องเป็นคนไทยนะฮะก็จะเห็นได้ว่ามีหลายๆแบรนด์เนี่ยพยายามดึงคนไทยเข้าไปร่วมงานด้วยนะฮะซึ่งแน่นอนแหละก็ต้องหวังผลตอบรับที่ได้เหมือนกับแบรนด์ที่เขาร่วมงานกับลิซ่านั่นเองนะฮะก็เลยเกิดการจ้างงานหรือว่าการพูดคุยติดต่อกับคนไทยมากยิ่งขึ้นนะฮะในการ co กันให้ไปทำงานแบบนี้ไปเป็น brand am อะไรแบบนี้เนาะซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะครับเพราะว่าการที่จะมาพูดถึง Impact ของลิซ่าที่มีต่อแบรนด์ต่อผู้คนเนี่ยแอดคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะฮะเพราะว่าเราก็จะเห็นแค่ว่าน้องร่วมงานกับเซรีนนะบูการีนะแต่ว่าบางทีก็คือการร่วมงานกันเนี่ยมันมี Impact เนาะไปถึงแบรนด์เจ้าอื่นๆที่อาจจะไม่ได้ร่วมงานกับน้องเขาก็พยายามหาคนที่เป็นคนไทยเหมือนกับน้องเชื้อชาติเดียวกับน้องเนี่ยเข้ามาร่วมงานเพื่อหวังผลตอบรับแบบเดียวกันนะฮะก็เก็บมาฝากกันประมาณนี้ครับกับเรื่องราวของลิซ่าที่มีบทบาทต่อไฮแบรนด์นะฮะวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.